การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ สิบสอง lead EKG มักตรวจในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คนไข้ที่มีอาการของโรคหัวใจ หรือผู้ป่วยโรคหัวใจ อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องตรวจ อี เค จี ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสายนำสัญญาณ ส่วนนี้ก็คือ limb lead เอาไว้หนีบบริเวณแขนทั้งสองข้างกับขาทั้งสองข้างของผู้ป่วย ส่วนนี้เป็นแบบ chest lead แบบสุญญากาศ ซึ่งจะมี วี หนึ่ง ถึง วี หก หรือใช้ chest lead แบบแผ่นติดบริเวณหน้าอกของคนไข้ สำลีชุบแอลกอฮอล์ เรามาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนแรกพยาบาลต้องตรวจสอบในเรื่องของชื่อสกุลของคนไข้ให้ตรงกับแผนการรักษา แจ้งผู้ป่วยว่าจะมาทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ปิดม่านและล้างมือก่อนสัมผัสผู้ป่วย เก็บเครื่องประดับ นาฬิกา สร้อยข้อมือ หรือโทรศัพท์ไว้ห่างจากตัวผู้ป่วย หลังจากนั้นเปิดเครื่อง ใส่ข้อมูลผู้ป่วยในเครื่อง อี เค จี ต่อมาเราก็จะมาติด chest lead กันนะคะ เราจะติด วี หนึ่ง ที่ intercostal ที่สี่ ชิด sternum ข้างขวา แล้ว วี สอง intercostal ที่สี่ ชิด sternum ข้างซ้าย หลังจากนั้นก็ติด วี สี่ ก่อน โดยลากจาก mid clavicular line แล้วก็มาติดที่ intercostal ที่ห้า ต่อมาก็ติด วี สาม อยู่ตรงกลางระหว่าง วี สอง กับ วี สี่ และติด วี หก ตรง mid axillary line ลากลงมาถึง intercostal ที่ห้า ต่อมาทำการเชื่อมต่อกับสายนำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ โดยให้ข้อต่อ วี หนึ่ง ถึง วี หก ตรงกับตำแหน่งแผ่นติด และทำการติด limb lead โดยติดที่ right arm ก็คือแขนข้างขวา left arm คือตรงแขนข้างซ้าย แล้วก็ตรงขาข้างขวา ตามด้วยขาข้างซ้าย เราจะเห็นคลื่น อี เค จี โชว์อยู่ที่หน้าจอ ให้กดคำว่า อี เค จี กดบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และกด Print เพื่อพิมพ์เป็นกระดาษ หลังจากกด Print เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปิดเครื่อง แล้วนำอุปกรณ์ออกจากตัวผู้ป่วย แจ้งผู้ป่วยว่าตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเรียบร้อยแล้ว เปิดม่านและล้างมือหลังสัมผัสผู้ป่วย หลังจากนั้นนำผลตรวจ อี เค จี ไปให้แพทย์เพื่อพิจารณาต่อไป การตรวจ สิบสอง lead อี เค จี เป็นเรื่องไม่ยาก ทุกคนทำได้ ขอบคุณค่ะ